วันนี้จะมีคำถามเกี่ยวกับความรักนะคะ ให้ทุกคนยกนิ้วขึ้นมา 10 นิ้วนะคะ ใครเคยทำอะไรให้เก็บนิ้วไว้ทีละนิ้วนะคะ ขอความจริงนะคะ ข้อแรกนะคะ ใครเคยคบเพศเดียวกันบ้างเป็นแฟน ข้อที่ 2 นะคะ ใครเคยแย่งแฟนชาวบ้านบ้าง ข้อที่ 3 นะคะ ใครเคยถูกเพื่อนแย่งแฟนบ้าง ข้อที่ 4 นะคะ ใครเคยคบซ้อนบ้าง ข้อที่ 5 นะคะ ใครเคยร้องไห้ฟูมฟายอยากให้เขากลับมาบ้าง ข้อที่ 6 นะคะ ใครเคยชอบเพื่อนตัวเองบ้าง ข้อที่ 7 นะคะ ใครเคยแอบชอบแฟนเพื่อนบ้าง ข้อที่ 8 นะคะ ใครเคยแอบนอกใจแฟนบ้าง ข้อที่ 9 นะคะ ใครเคยหลอกให้แฟนมาง้อบ้างเพื่อเช็คเรตติ้ง และข้อสุดท้ายนะคะ ใครเคยแอบมีอะไรกับแฟนเพื่อนบ้าง แรงมาก ขอความจริงนะคะ พูดมาเลยคนละกี่นิ้ว